คอไหนมาละ มาละ
<laughs> มาแล้วเอเชียจุ่มเลย
มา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 
อยากได้สีอะไร
อยาก
ไม่อ่ะให้ดูก่อน อ่ะ
เดี๋ยวนะ เราก็ต้องอยากได้อะถ้าไม่เป็น secret เราอยากได้สีสีเขียว สีเขียวน่ารัก
ไหนไหนสีเขียวก็คือบูบูเหมือนกันอ๋อ
บูบู ใช่ สีเขียวน่ารักมาก ไม่จะ
<laughs>
อันนั้นคือถ้าสรุปได้นะ
พิปพิปโป้อ่ะเดี๋ยวไม่
น้องพิปโป้
เดี๋ยวเราถูสีเขียวก่อน
อ่า อันนี้ก็คือการมูนะคะ อันนี้เป็นเทคนิค
หรือว่าให้เขาจับได้สีเขียว
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้นะ แต่ว่านี้มูมูมูเตลูเอาสีเขียว
โอเค
มีอะไรสีเขียวอีกเอามาถู
ก็คือ โอ้สรุปได้ทำไง ถ้าได้ก็คือตลกเลย อ่ะ เราพูดตัวที่เราจริงๆแล้วมันน่ารักหมดนะ แต่เราต้องพูดตัวที่ไม่อยากได้เพื่อเป็นคอนเทนต์นะคะ
เออ
ว่าเราไม่อยากได้น้องที่ชื่อว่าอะไรนะพิป
พิปโป้
พิปโป้
อ่า
พิปโป้นะคะ น้องจะเป็นเหมือนแบบปีศาจแบบมีปีก something <laughs> โอเค แต่อยากได้ไม่ secret ก็สีเขียวมา
อ่า
กล่องกล่อง
อุ้ยถ้าได้สี
กล่องริมกล่องริม
ถ้าได้ secret นี้ตายเลยนะเนี่ยตายกันไปข้างหนึ่ง
ก็พี่กันก็ห้ามมาทำงานหนึ่งวัน
เออ ตอนนี้เราแกะกล่องใหม่เลยนะทุกคน
มาละ
ว้า
ว้าย
หรือว่าขอให้ได้สีชมพูอยากได้หรือเปล่า
นี่
ไม่อยากนี่นะ <laughs> อยากได้สีเขียวใช่ไหม
อันนี้อันนี้อันนี้เราหลับตาละอ่าดูดูดู
เฮ้ยขอดูขอดูขอดูดูดู
อย่าอย่าขับออกมานะอย่า พี่แป้ง
ลองดู
แล้ว
เธออาจจะชอบ
เนี่ยตัวพีมาละตัวพี
ลองจับก่อนสัมผัส
โอ๊ย ปัง โอ๊ยมีสีฟ้าอยู่ตัวเดียวเลย ไม่ให้ลุ้นเลยล่ะ
มีสีฟ้าอยู่ตัวเดียว และเอเชียบอกว่า
ทุกคนไม่อยากได้
<laughs>
อ้าย
อุ๊ย
แต่มันน่ารักนะ
น่ารักอยู่ ลองกลับเป็นสีชมพูอาจจะน่ารักขึ้น
เออจริง ๆ อันนี้มันน่ารักกว่าแบบ น่ารักกว่าไหนลูก อันนี้เราต้องถอดอันนี้ก่อนไหม ถอดออกก่อน
ถอดก่อน
ถอดหน่อย
ถอดก่อน นี่ในการ์ดเป็นสีชมพูนะคะทุกคน อ่าอุ๊ย
กลับด้านอ๋อ แปลงร่างซะหน่อย อ่าแสงอ๋อ ก็คือนี่เราได้อันนี้ชื่อน้องพิปพิปพิปโป้ที่เรา
พิปโป้
พูดไปเมื่อกี้นะคะ นี่น้องสามารถใช้ได้สองด้าน แล้วเราก็เอาพวงกุญแจพวงกุญแจห้อยอ๋อ เราสามารถถอดพวงกุญแจแล้วก็ห้อยอีกด้านหนึ่งได้เลย
อุ๊ยน่ารักอยู่นะ
ใช่คืออันนี้เขาก็สามารถใส่พวกแบบว่าเหรียญได้อะไรได้นะคะ อันนี
ใช่แล้ว
้